วันนี้จะเป็นถ้ำที่อยู่ เออสวัสดีครับ วันนี้จะเป็นถ้ำที่อยู่ในเมืองแรกครับผม แล้วเหมือนมันจะมีการลงเวทมนต์ไว้ที่ประตูด้านในว่าเราก็ไปต่อไม่ได้ วันนี้จะมาลองเปิดดูว่าเปิดได้เปล่า เอิร์ธกิฟชายก็เหมือนแบบว่า เทวสถานแห่งธาตุดินอะไรเงี้ย อ่า เขาบอกว่าเมื่อนานมาแล้วมันเข้าไปได้ แต่ตอนนี้มันเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ไปไหนต่อ ผมลองไปหลายที่แล้วครับ มันไปไม่ได้สักที่ ต้องไปถามแดนเซอร์ครับผม ที่เมืองเมืองแรกอะ เดี๋ยวเขาจะบอกอยู่ว่าเราจะต้องไปไหน ถ้าเราไม่รู้จะไปไหนเรากลับไปหาแดนเซอร์ได้ครับ นี่ บอกไม่รู้จริงๆ มึงรู้ทุกเรื่องนี่มึงคงไม่ธรรมดาแล้วแหละ มึงต้องเป็นใครสักอย่างวะ เอ็งเป็นใครวะทำไมเอ็งรู้ทุกเรื่องวะ นี่มาถามแดนเซอร์ดีกว่า มึง Cornelia ดีครับ จะเต้นกับฉันไหมล่ะ อ๋อ ให้เราเข้าไปที่ปราสาท แล้วไปห้องที่ล็อกอยู่ จะเจออะไรก็ไม่รู้ อ้าว ไปดูครับผม ไปไหน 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 ใคร อ๋อ คุณพระราชินี ไม่รู้จะขอบคุณไงที่ช่วย ซาร่า ไม่เป็นไรจอร์จ เฮ้ยอย่าขวางดิ เออ หลบหน่อยแม่ อ๋อ เขาบอกว่าพลัง สมบัติของ Cornelia สามารถมีพลังในการทำลายสิ่งชั่วร้ายได้ ก็คือไอ้ประตูดินนั่นเอง ประตูแบบไอ้ ไอ้วิหารดินน่ะ นี่ใครเนี่ย อ๋อ น้องสาวพี่สาวไม่รู้ กลับมาแล้ว ขอบคุณมาก โอเค โอเค ขึ้นไปชั้นสองครับผม ถ้าคุณอยากจะอยู่ที่นี่คุณก็อยู่ได้นะ เอามาอยู่เว้ย ฉันต้องเดินทางทำภารกิจแม่ เอาไม่ใช่ ไหน ชั้นสองอยู่ไหน นี่มาเลยครับผม ไหนว่าห้องสมบัติ เดี๋ยว ไหนไง ไหนไง เอ้า เราต้องเดินมาทางนี้ใช่ไหม ลักไก่มา ไปไหนล่ะ ท่านนี้ออกไปเลยเนี่ย ไหนวะ ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ เฮ้ย ห้องนี้ไปยังไงอะ ห้องนี้มันไปยังไง ห้องนี้มีชั้นล่างนี่แหละ เดี๋ยวห้องนี้ตรงไหนวะ เข้ามาทางนี้ นี่ ใช่ไหม ครับผม ถึงเวลาที่ใช้กุญแจเปิดประตูแล้ว ของที่อยู่ในนั้นจะช่วยคุณได้แน่นอน โอเคครับผม มีกี่ประตู เอาครับ อ่า ห้องเก็บสมบัติ ถูกล็อกไว้ด้วยประตูเวทมนต์ เอ้ย กุญแจเวทมนต์ เรียงเลยเนาะ จะได้ลุ้นกัน มิทิวไนท์ สำหรับเมด โอเคครับผม เซเบอร์ ธรรมดา คอตเทจ ไอ้ บ้านพัก บ้านพักนี่ก็จะรีเลือด อี เอ็ม พี ให้เต็มเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Nitro Powder เอาไปทำอะไรอะ แล้วหันหน้ามาทำไม เต็นท์ ได้เต็นท์ โอเคครับผม Iron Armor ด้วย อ้าว เราอะ อ่า เราลอง Equip Iron Armor ดีกว่า อ๋อ มีแล้ว โอเคครับ ช่างหัวมัน ไป ขอจากปราสาทเลยนะครับผม เอา มือลัด มือลื่น มือลื่น ห้องเก็บสมบัติมึงเก็บ มึงเก็บระเบิดไว้เนี่ยนะ ผมก็นึกว่าเก็บอะไรแปลกๆไว้ โอ้ เก็บ เก็บ เก็บผงระเบิดไว้เฉย แล้วเราก็เดินไป อ่ะ ไปครับผม ว่าไงครับ แล้วก็เอาไอเทมมา อ้าว ได้มาแล้วไม่บอกว่าทำอะไรต่อด้วยนะ ตกลงเราได้เดินไปหาแดนเซอร์อีกครั้งครับผม เพราะเราไม่รู้ทำอะไรได้ ต้องไปหามาโตย่าผสมมั้ง เป็นระเบิดปะ ดูแดนเซอร์แนะนำทางดิ ครับ เอ้ย อย่าดีดิ เนอริก เอ่อ คนแคระ กำลังหาระเบิด แรงๆอยู่ เขาจะใช้ทำอะไรกันนะ อ๋อ ไอ้คนแคระมันจะมีถ้ำคนแคระอยู่ครับ เดี๋ยวตอนหน้าไปต่อกันที่ถ้ำคนแคระครับผม ตอนนี้ตัดคลิปก่อนครับผมครับ